สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยทำสังขยาฟักทองนะคะ อันนี้นะคะเขายังไม่สุก <laughs> ตัวสังขยานะคะ พี่อ้อยใช้ไข่สองฟองเนาะ แล้วก็กะทินิดหน่อยนะคะ ไม่ได้มากเนาะ ก็กะทิกับไข่เท่ากันนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ขยำ ขยำด้วยใบ ใบเตยนะคะ ขยำด้วยใบเตยเสร็จแล้วก็ตีนิดหน่อยให้เขาขึ้นฟูนะคะ แล้วก็นำมานึ่งในน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ พี่อ้อยจะผ่าให้ดูเนาะว่าสวยงามแค่ไหนเนาะเพราะว่าพี่อ้อยไม่ได้ใส่ให้เขาเต็มเนาะ ใส่เต็มกลัวจะล้นนะคะ เพราะว่าฝาใบนี้เขาไม่โปร่ง ฝาใบนี้ไม่สูงนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ให้เต็ม กลัวเขาจะติด ติดฝาแล้วหน้าไม่สวย